ไปแล้วนะคะ เวียนนา
เวียนนานะ เจอกันเดือนหน้า bye bye
อันนี้ออกมากินข้าวกับที่บ้านนะคะ อาหารก็จะมีประมาณนี้ อันนี้นั่งรถไฟเพื่อที่จะเข้าเมืองไปดูไข่ เพราะว่าเนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นวันอีสเตอร์
มันไม่ค่อยหวาน ไอ้สีเขียวน่ะอะไร
อร่อยไหม กินแล้ว
กินแล้วรู้กลิ่นไหมว่ามันเป็นอะไร
เดี๋ยวไม่ออก
ถั่ว
เหรอ
ถั่วไอ้นั่นน่ะถั่วพิสตาชิโออะที่มันเขียวๆอ่ะ
อืม พิสตาชิโอแต่อร่อย
พิสตาชิโออะอืมพิสตาชิโอ
อร่อยไหม แต่ไม่รู้
พอกลับมาบ้านก็มาจัดไข่อีสเตอร์กันนะคะทุกคน
ปอดอยู่ร้านหนึ่งนี่หว่าอยู่ข้างล่างแล้วทำไมมันไม่โชว์เลยอ่ะ
สตรอเบอรี่ที่นู่นแบบลูกใหญ่แล้วก็หวานมากทุกคน
มันโชว์แต่ข้างบนขายขายไอ้
แบบ อร่อยจริงๆ
ไอ้น่ะอะไร
ลูกใหญ่มากหวานมากด้วย
อ๋อมันมีสปอร์ต